ช้อปปี้ผู้นำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไต้หวัน และธนาคารกสิกรไทย แท็กทีมสองเซเลบริตี้ชื่อดังแห่งยุค มิน-พีชญา วัฒนามนตรี และเต้ย-พงศกร เมตตาริกานนท์ ตัวแทนนักช้อปยุคดิจิทัล พร้อมด้วยกองทัพเซเลบริตี้ชื่อดัง ร่วมเปิดตัวบัตรเครดิตกสิกรไทย-ช้อปปี้ เชื่อมทุกมิติการช้อป ประสบการณ์ช้อปปิ้งมิติใหม่ ที่มาพร้อมกับสิทธิประโยชน์ที่เหนือกว่า เพื่อเจเนอเรชั่นผู้รักการช้อปปิ้งออนไลน์ทุกคน พร้อมต้อนรับการกลับมาของวาระช็อปแห่งชาติช่วงปลายปีที่เหล่านักช็อปต่างตั้งตารอ อย่าง Shopee เก้าจุดเก้า Super Shopping Day ณ ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน
ค่ะก็เป็นบัตรเครดิตนะคะบัตรเครดิตกสิกรไทย-ช้อปปี้ก็เชื่อมทุกมิติการช็อปอันนี้คือเป็นการร่วมมือกันกับทางกสิกรในการออกบัตรเครดิตใหม่ซึ่งจริงๆแล้ว Peak Season เราใกล้มาเนาะครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะก็เราก็ร่วมมือกันครั้งนี้เรามีการเอ่อออกบัตรเครดิตใหม่ซึ่งเป็นบัตรเครดิตร่วมที่มาใช้ใน Shopee แล้วก็รวมถึงออนไลน์อื่นด้วยในแง่ของ privilege เนี่ยในแง่ของ benefit ลูกค้าสามารถที่จะเมื่อเมื่อสมัครบัตรเนี่ยค่ะสามารถที่จะได้เลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า point หลังจากที่สมัครแล้วก็ใช้หนึ่งครั้งนะคะผ่าน Shopee แล้วก็ในทุกๆคำสั่งซื้อหลังจากนั้นนะคะสามารถที่จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ point cashback สำหรับทุกคำสั่งซื้อผ่าน Shopee อันนี้ก็คือเป็น benefit ของ Shopee ที่ที่ร่วมมือกับทางกสิกรในการออกบัตรเครดิตนี้แล้วก็ไว้สำหรับช็อปในครึ่งปีหลังที่จะถึงนี้ค่ะ
คือเนื่องจากว่าทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยปัจจุบันเราก็ถือว่าเป็นธนาคารที่มียอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะเราก็มองด้วยว่าทาง Shopee เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำในเชิงของ e-commerce เว็บไซต์นะคะที่เป็นอันดับต้นๆในภาคเอเชียแปซิฟิกเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการร่วมมือของ ของเจ้าของของสองผู้ที่มีประสบการณ์นะคะสองของผู้ประกอบสองเจ้าที่มีประสบการณ์ตรงนี้ซึ่งเรามองว่าก็เพื่อความเข้าใจในเชิงของการชำระเงินที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือลูกค้าหันมาใช้บัตรเครดิตมากขึ้นในการชำระเงิน cashless society นะคะแล้วก็รวมถึงความมั่นใจมากขึ้นว่าการใช้บัตรซื้อของออนไลน์เริ่มมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่จะตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ได้มากขึ้นให้เขาสามารถช็อปแล้วสนุกมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความปลอดภัยและยังได้ดีลดีๆคุ้มๆกลับไปใช้ด้วยค่ะจริงๆแล้วบัตรเครดิตเนี่ยลูกค้าก็ยังใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะแต่ว่าเราเห็นถึงอัตราการเติบโตในหมวดที่เป็นการซื้อเอ่อใช้จ่ายผ่านทางออนไลน์มากขึ้นนะคะโดยที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าโดยภาพรวมได้โตขึ้นประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนของ Shopee เองโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้ก็เห็นได้ว่า ผู้บริโภคเนี่ยให้ความมั่นใจในการใช้บัตรเครดิตซื้อของออนไลน์มากขึ้นค่ะ
อันนี้ตั้งเป้าผู้ใช้บัตรเครดิตปีนี้ก็คือว่าขนาดไหนคะจำนวนเท่าไหร่ยังไง
เอ่อตรงนี้เนี่ยเราเราคิดว่าเราน่าจะได้บัตรนะคะจากเอ่อจากการร่วมมือครั้งนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าใบนะคะในในในรอบหนึ่งปี
เน้นขออีกรอบหนึ่งค่ะในช่วงเดือนหน้าจะมีอีเวนต์ใหญ่เก้าเดือนเก้าเป็นไงความหล่อของตรงนี้
ค่ะก็เอาว่ามันเป็นปรากฏการณ์ช้อปปิ้งเนาะเป็นวาระแห่งชาติเลยในการช้อปปิ้งอันนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเรามีการแคมเปญ มีมีมีอีเวนต์อาทิตย์หน้าก็ยังไงก็ฝากเชิญเชิญพี่ๆด้วยแต่ว่าในแง่ของโปรโมชั่นเนี่ยเราก็มันเป็น signature แคมเปญของ Shopee แหละ เก้าเก้า ซึ่งเราก็จัดมาทุกๆปีในแง่ของโปรโมชั่นเนี่ยเราเราเรามีแน่นอนและในแง่ของแบรนด์ร้านค้าที่เรามาเข้าร่วมเนี่ยก็คือปีนี้ก็คือเยอะมากเป็นพิเศษในแง่ของ partner อย่างกสิกรเนี่ยค่ะก็มีสิทธิประโยชน์ให้กับผู้บริโภคมากขึ้นด้วยในปีนี้ก็อ๋อปีนี้น่าจะใหญ่กว่าครั้งทุกปีที่ผ่านมาแล้วก็มีอะไรให้ตั้งตารอค่อนข้างเยอะค่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเข้ามาใน Shopee อยู่แล้วนะคะสามารถที่จะสมัครผ่านทางแอปของ Shopee ได้เลยนะคะหรือว่าสามารถที่จะมาที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะคะหรือว่าเข้ามาในเว็บไซต์เราก็ได้นะคะก็คือกสิกรแบงก์ ดอท คอม ค่ะตรงนี้หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด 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 ค่ะ